สวัสดีค่ะทุกคน เยริซ่าก็ไม่ได้เจอ เพื่อนๆหลายวันนะคะ ก็ไม่ได้ทำคลิปนะคะ ก็รู้สึก จะยุ่งๆเยริซ่าก็เลยไม่ได้ทำนะคะ วันนี้ก็คือจะพามาชมน้ำหอมที่เยริซ่าชื่นชอบนะคะ กลิ่นนี้เยริซ่าชอบมากนะคะ ก็จะเป็นยี่ห้อของ Dior นะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็น กล่องลักษณะแบบนี้นะคะ แต่เป็นขวดเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วเยริซ่าก็มีขวดใหญ่นะคะ แต่ทิ้งไว้ที่เมืองไทย พอดีเยริซ่าก็อยากจะได้ขวดใหม่ ก็คืออันนี้เป็นขวดเล็กเราก็สามารถ พกพาเดินทางไปไหนมาไหนก็คือสะดวกค่ะเพื่อนๆ แล้วถ้าขวดใหญ่ก็จะแบบยังไงล่ะ ขวดเล็กดีกว่าค่ะ เยริซ่าก็เลยไปซื้อมานะคะ อันนี้เยริซ่าก็แกะไปแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยจะพามาชมข้างในนะคะ ข้างในเขาก็เป็นขวดน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ก็คือแบบ กำลังดีนะคะ ขวดไม่ใหญ่มาก แต่ ถ้าเราซื้อขวดใหญ่ก็จะได้ราคาถูกกว่า แล้วก็จะได้ปริมาณที่เยอะกว่านะคะ อันนี้กล่องเล็กของเยริซ่านี่ก็คือ 96 เหรียญนะคะ แต่เยริซ่าเคยซื้อกล่องใหญ่ ก็ประมาณ 129 เหรียญนะคะ แต่อันใหญ่ก็จะคุ้มกว่านะคะ ก็แล้วแต่เราจะชอบว่าเราจะ ใช้แบบไหนนะคะ <laughs> อันนี้ก็คือ กลิ่นหอมมากค่ะ เพื่อนๆ อันนี้สามีเยริซ่าก็ชอบนะ เขาบอกว่าอะไรอะ คือกลิ่นหอมจริงๆค่ะ คือ เยริซ่าชอบกลิ่นนี้มากค่ะ อันนี้ก็เพิ่งซื้อมานะคะ คือหายไปหลายๆวัน คือไปช้อปปิ้งมานะคะ <laughs> เยริซ่าก็ช่วงนี้ก็จะช้อปปิ้งบ่อยนะคะ เพราะว่า อากาศ ฝนตกใช่ไหม เราอยู่บ้านเราก็อยู่แต่บ้านดูทีวีอะไรประมาณนี้ แต่จริงๆแล้วเยริซ่าไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะคะ ก็คือยุ่งค่ะ เดี๋ยวจะฉีดให้ชมนะคะ แต่วิธีฉีดเยริซ่าเคยดูอยู่ใน YouTube ที่เขาสอน อะไรอะ เยริซ่ามองหาปุ่มนะคะ <laughs> ที่เป็น วิธีฉีดเขาบอกว่าให้ฉีดบนหัวลงมากลิ่นน้ำหอมก็จะกระจายแล้วก็ติดทนนาน แต่ยี่ห้อของ กลิ่นนี้ติดทนนานค่ะเพื่อนๆ แต่เยริซ่าก็จะลองนะคะ แต่บางคนเขาก็จะบอกว่า ใช้น้ำหอมเปลืองนะคะ ถ้าเราฉีดบนหัวเราเยอะๆถ้าเราบางคนเขาก็แตะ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 แล้วก็ข้อมือแค่นั้นนะคะ เยริซ่าก็ บางคนเขาก็จะฉีดแบบนี้นะคะ แต่เยลิซ่า หอมมากค่ะ แต่ลิซ่ารู้สึกว่ามันจะเปลืองค่ะ แต่เขาบอกว่าติดทนนานวิธีฉีดน้ำหอมให้ติดทนนานนะคะ อันนี้กลิ่นที่เยลิซ่าซื้อมานี่คือชอบมากๆค่ะ เป็นอะไรที่ ใช้มาหลายปีแล้วนะคะ อันนี้ค่ะ เยลิซ่าก็จะพูดกลับไปกลับมานะคะทุกคน แต่ไม่ได้ทำวิดีโอหลายวันก็จะเป็นยังไงล่ะ ก็จะเป็นพูดไม่คล่องไม่แคล่วนะคะ แล้วก็เขาก็ได้แถม ตัวอย่างน้ำหอมมาให้เยลิซ่านะคะ ไม่ได้แถมหรอกเขาให้มาลอง <laughs> เพื่อเราจะได้ไปซื้อเขานะคะ อันนี้ก็คือเป็นของ Chanel นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นขวดสีชมพูนะคะ อันนี้ก็หอมค่ะ ขวดต่อไปของเยลิซ่าก็จะเป็น Chanel นะคะ คือชอบมากค่ะ คือตัวเขาให้ตัวอย่างเรามาเรามาลองใช้ ก็รู้สึกว่าชอบติดทนนานกลิ่นหอมแบบอะไรล่ะ หอมจริงๆค่ะ อันนี้ก็หอมแบบ Chanel นะคะ นี่คือขวดต่อไปของเยลิซ่านะคะ อันนี้ก็ เหลือประมาณแค่นี้นะคะ เยลิซ่าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมนะคะ แล้วก็จะเก็บอันนี้ไว้เพื่อจะไปให้เขาดูว่าเราอยากได้แบบนี้นะคะ อันนี้ก็ราคาก็มีหลายขนาดนะคะ คือขวดต่อไปของเยลิซ่า แล้วก็เขาก็ให้มาสอง ตัวอย่างนะคะ ก็คือจะเป็น Chanel เหมือนกันนะคะ อันนี้ <laughs> หล่นแล้ว อันนี้ก็หอมเหมือนกันค่ะโคโค่นี่คือเยลิซ่าเห็นโฆษณาในทีวีก็คือ ก็พอเยลิซ่าเขาให้ตัวอย่างมาเยลิซ่าก็มาลองใช้ ก็หอมเหมือนกันค่ะ แต่หอม คนละแบบ กับสีชมพูนะคะ อันนี้ก็หอมอีกแบบหนึ่งก็คือสองขวดนี้ก็คือ จะเป็นขวดน้ำหอมต่อไปของเยลิซ่าที่จะไปซื้อนะคะ แต่จริงๆสามีไม่ชอบกลิ่นนี้นะคะ แต่สามีชอบกลิ่นนี้ แต่เยลิซ่าก็จะไปซื้อกลิ่นที่เขาชอบก่อนนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนจ่ายตังค์ <laughs> แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นของอันนี้นะคะ ก็จะเก็บตัวอย่างของเขาไว้ เพื่อเราจะได้ไป หาซื้อได้ถูกต้องนะคะ อันนี้น้ำหอมที่นี่ก็ จะราคาไม่แพงเท่าเมืองไทยนะคะ นี่เขาก็จะให้ตัวอย่างมาแบบนี้ อันนี้ก็ ยังลองบ้าง แต่ อันนี้ก็เยลิซ่าก็ ก่อนจะนอนเยลิซ่าก็ฉีดนะคะ เพราะว่าเยลิซ่า <laughs> อยากจะอะไรอะหอมหอมอะไรประมาณนี้ <laughs> แต่พอสามีขึ้นไปบนห้องนะคะ สามีบอกว่าฉันได้กลิ่นน้ำหอมมาจากไหนหอมหอมอะไรประมาณนี้เยลิซ่าก็บอกว่าฉันลองใช้ชาแนลนี่แหละค่ะ คือหอมมากค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ได้ น้ำหอม มาฝากนะคะว่ากลิ่นน้ำหอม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 ที่เยลิซ่าชอบเนี่ยก็คือ นี่ค่ะ Dior แต่ของ Dior เขาก็จะมีหลายกลิ่นหลายแบบนะคะ แล้วแต่เราจะเลือกซื้อ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่เยลิซ่าว่าถ้าใครลองใช้อันนี้ก็คือ เดินผ่านก็จะเหลียวหลังกลับมามองนะคะว่าได้กลิ่นน้ำหอมที่หอมมากๆอะค่ะ อันนี้คือชื่นชอบมากค่ะ ถ้าใครจะไปลองซื้อตามเยลิซ่าก็ไปซื้อได้นะคะ แต่ขวดบางขวดเขาก็จะเหมือนคล้ายๆกันนะคะ แต่ต้องจำอันนี้นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ กล่องเขา ถ้าจะไปลองซื้อตามเยลิซ่านะคะ แต่ราคาก็ราคาที่แรกก็อาจจะคิดว่าแพงนะคะ แต่เราใช้ได้นานค่ะทุกคน โอเคค่ะ วันนี้เยลิซ่าก็จะขอลาไปก่อนนะคะ พามาชมน้ำหอมนะคะ เยลิซ่าขอขอบพระคุณมากนะคะ ที่มาติดตามรับชมวิดีโอเยลิซ่ารักษาสุขภาพด้วยนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ